สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ อันนี้ก็คือพามาดู ต้นมะม่วงหลังบ้านนะคะ แล้วก็เช้าๆเนี่ยอาจารย์ก็จะมาเดินเล่นนะคะ หลังบ้านนี่แหละนะ ก็จะมีว่ามีผักอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะได้ตำพริก แล้วก็ได้กินกับผักสด มาเราเหลืออยู่ผักสดอะไรบ้างอะ เก็บผักบุ้งนี่ตรงนี้นี่เห็นมันอยู่ประมาณ
เก็บมาได้ก็มีใครกินเก็บมาเลยโตจะตัดให้ปลา ผักนี้
นี่นะคะ นี่ ลูกใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม 4 ลูกนี้ ต้นแทบหักเลย เนี่ย น่าปลูกมากนะ ก็ถือว่าเป็นมะม่วงเป็นพันธุ์มะม่วงที่น่าปลูกพันธุ์หนึ่งนะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นกอกล้วยที่ปลูกนะคะ แล้วก็จะเริ่มโตเริ่มอะไรของเขาไปโอ้ยกว่าจะได้รับผลจริงๆนะเกือบปีนะฮะท่านผู้ชมมันไม่ใช่ว่าปลูกเดือน2เดือนแล้วจะได้อยู่ได้กินไม่ใช่นะ ก็ต้องดูแลเขานะคะต้องดูแลกว่าเขาจะโตใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เขานะคะมากมายแล้วก็ให้เขา ติดอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยติดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะรอดนะท่านผู้ชมก็ต้องดูกันไปแต่เมื่อใดก็ตามที่ต้นกล้วยลักษณะเป็นต้นลำใหญ่แล้วก็มีหน่อออกแบบนี้เนี่ยแปลว่านี่คือรอดแล้วนะคะแล้วก็พร้อมที่จะให้ผลผลิต กับเจ้าของแล้วนะคะเนี่ยก็คือเป็นอันว่าไว้ใจได้ตายใจได้นั่นเองนะคะแต่เราก็ต้องพยายามที่จะดูดินปรับดินอะไรให้เขานะ ครัวหลังบ้านเรานะคะ นี้หลังบ้านเรานะคะ ยามเช้านะคะท่านผู้ชม 7 โมงเช้า นู่น คุณแม่ปลูกผักนะคะ